ขานเลข
1
2
3
4
5
6
7
8
9
ทุกคนเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วครับ
เริ่มยุทธการได้เลย
刺激ナンバーワン過激なんだ。この打点、誰が支配者か教えてあげるわ。
黙れ貧乳。
狩りの時間よ、ハサシロ。お仕置きタイ
ハサミやめて。
はい、マジで砕け
てかお前らさっさと本を書け。
星がワンダワンダうるさい。気持ちよさだけ信じてよ。
ほとばしる万の歓迎。決心がデンジャデンジャ高まる。うるさい。恋と理性は仲悪いの勝ち。
愚かしき夢見て眠れ。また始まる
終わらぬため。
人の下がりは逆らえるさ。痛くなればなれば強い。そして強くなるよ。負けない気持ち見せたら何かがわかるよ。痛くなればなれば強い。そして強くなるのさ。君の運命変えるものは図らずも言葉の力。
本は読んどけ。
ตอนที่ 11 หมาเจอกันเป็นไปตามโชคชะตา
ก็ด้วยเหตุนี้แหละ เดี๋ยวหนูทำแกงกะหรี่ให้นะคะพี่คาซุ
เอ๋
ด้วยเหตุไหนของเธอไม่ทราบฮะยายน้องสาว
เออ
ก็เพิ่งสอบเสร็จไปเมื่อวานนี้และอยากขอบคุณที่ให้ค้างจนถึงวันนี้น่ะ
ไม่ละไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้
<laughs> แกงกะหรี่ที่พี่คาซุตัวจริงทานอยู่ทุกวันเชียวนะ
แล้วเคยเธอทำอะไรอื่นนอกจากแกงกะหรี่ไหมล่ะเนี่ย
แถมยังบอกว่ารสชาติระดับภัตตาคารเลยนะ หลังจากที่กินเข้าไปแล้วน่ะต้องถูกใจเธอแน่ๆเลยล่ะ
ไม่เคยพูดเลยไฟความทรงจำโดนบิดเบือนเหรอ
<laughs> ขอยืมครัวหน่อยนะคะคุณนัสึโนะ
คุณนัสโนะอะไรกันน่ะ ไม่ต้องเรียกเหมือนคนอื่นคนไกลก็ได้นี่นา
งั้นจะให้หนูเรียกว่าอะไรล่ะคะ
นั่นสินะ พี่สาวอะไรแบบนั้นเป็นไง
ขอเรียกว่าคุณนัสโนะเหมือนเดิมแล้วกันนะคะ
เหรอไม่ลำบากแย่เหรอไม่ใช่พี่สาวนะไม่เป็นไรเหรอ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่มีปัญหาเลย
จริงๆเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
จริงๆเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวไงสปาร์คใส่กันแบบนั้นล่ะเฮ้ย
จะลงมือแล้วนะคะพี่คาซุด้วยรักของหนู วิญญาณของหนูแกงกะหรี่แห่งสายสัมพันธ์ของพี่น้องเอาแล้วนะมากุโรอิเตอร์ Type Zero
Yes, my master.
โอ้โห คือว่าในนั้นอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ เฮ้ย นั่นเสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้นั่นมันเสียงอะไร
รอหนูก่อนนะอีกเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วล่ะ
น่าสนใจจังเลยเนอะพี่คาซุ
โทษทีนะมาโดกะวันนี้อาการไม่ค่อยดีอะ ฮะเฮ้ย กลิ่นนี้มัน เฮ้ยปกติฮะไม่สิกลิ่นหอมน่ากินซะด้วยสิ งั้นเหรอมาโดกะนี่เราเติบโตแล้วเหมือนกันสินะ พี่ชายที่ไม่ยินดีกับการเติบโตของน้องสาวน่ะบนโลกนี้มันไม่มีหรอกนะมาโดกะแกงกะหรี่ของเธอน่ะพี่จะทานมันด้วยความยินดีเลย แกงกะหรี่ของมาโดกะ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  อะไรฟะเนี่ย โอ้
พี่ชายที่ไม่ยินดีกับการเติบโตของน้องสาวเนี่ยบนโลกนี้มันไม่มีหรอกเนอะ คงจะทานแกงกะหรี่ด้วยความยินดีสินะ
ไม่
นุบนับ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 
พอทีได้โปรด
วันนี้ก็สนุกจังนะคุโร
ฉันนึกว่าเกมลงทันซะอีกอะ
อย่าโยยอย่ารังแกคุโระแบบนั้นสิ
ไม่ได้รังแกสักหน่อยนะแค่นวดให้เฉยๆเท่านั้นเอง
วิ่งหนีออกมาแบบไม่คิดชีวิตเพราะแกงกะหรี่ก็จริง ในฐานะพี่ชายถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดพลาดหรือเปล่านะ แต่ช่วยไม่ได้นี่นะ ก็เราสัมผัสถึงอันตรายในชีวิตจริงๆนี่นะถ้ากินแล้วก็เดี้ยงแน่สีฟ้านะสีฟ้าบูเคอรี่นั่นมันอะไร
อ๋อหนังสือเล่มนี้แอฟโฟรศึกษาขั้นพื้นฐานนี่นะแหมตามหามาตลอดเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะเราสั่งมาไว้ที่ร้านเล่มเดียวเพราะคิดว่าคุณอินุไคอาจจะกำลังอยากได้นะคะ
เอ๊ะเพื่อผมอย่างนั้นเหรอครับ
ฮะ
ฮัสเซิลมาเซิล10 เล่มสินะคะ
Yes เพราะร้านที่รับหนังสือเล่มนี้มาก็มีแต่ร้านนี้แหละนะว่าไงไม่คิดจะมาเสริมกล้ามเนื้อด้วยกันหน่อยเหรอปึงปังปึงปัง
ง
ยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่ง ดีมากทุกคนพร้อมเพรียง
ไม่ดีกว่า
ร้อนจีด
ร้อนอบอ้าวเลยบุ้ย แกะเกย
ยินดีต้อนรับค่ะ อาจารย์อาคิยามะ วันนี้ก็ยังตัดได้เฉียบขาดเหมือนเคยเลยนะคะ แค่นี้ก็แสนสุขแล้วคุณฮิรากิคะหนังสือที่สั่งเอาไว้น่ะมาถึงแล้วนะคะ วิธีหาเรื่องให้โดนตำหนิกับวิธีหาเรื่องให้โดนแขวนโอ้ยหนังสือแนวนี้เนี่ยต้องยกให้ร้านนี้จริงๆเลยนะคะ แค่นี้ก็พร้อมสำหรับการสัมมนาคราวหน้าของลัทธิเอ็มแล้ว ลัทธิเอ็มเหรอคะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ
โอ้ยเกือบไปแล้วสิเราถ้ายายนั่นเจอเราแล้วก็มีหวังเรื่องยาวแง่ๆเลยอะ แต่ว่านะ ยายซากุระเนี่ยสั่งหนังสือได้เหมาะเจาะเพราะเข้าใจรสนิยมของลูกค้าอย่างดีแบบนี้จะสืบทอดร้านต่อจากลุงเมื่อไหร่ก็หายห่วงแล้วนะ หนังสือใหม่ๆเองก็ยังมาเติมเรื่อยๆด้วยสิ แต่จะว่าไปแล้วคมดาบสีดำที่ฟาดฟันวงการวรรณกรรมอาคิยามะชิโนบุ Shining Beauty อาคิสึกิมาคิชิอีกฝากฝั่งของหุบเหวไร้ขอบเขตฮิเมฮังิโมมิจิที่หนังสือของสามนักเขียนขายดีแห่งยุคมาเรียงกันแบบนี้จะดูเมื่อไหร่ก็ประทับใจรู้สึกเหมือนได้มาร้านหนังสือจริงๆเลยนะเนี่ย หมอนั่นมัน
ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอซื้อหนังสือของฮิเมฮังิโมมิจิกับอาคิยามะชิโนบุที่ร้านนี้มีอยู่ทั้งหมดหน่อยสิ
ทั้งหมดเลยเหรอคะงั้นเดี๋ยวเราจะจัดส่งให้นะคะ
ไม่ต้องหรอกเราจะเอากลับไปเอง
เอ๊ะ
พวกคุณอาชุดดำนี่นา
ขอบคุณมากเลยนะคะ
คงใช้ black card ได้สินะรบกวนขอใบเสร็จด้วย
ก็
ขอโทษนะที่มารบกวน
เหมาซื้อหนังสือของอาคิยามะชิโนบุกับฮิเมฮังิโมมิจิไปแบบนั้นตั้งใจจะทำอะไรกันแน่นะ
คุโระ
ขอค้านขอค้านฉันขอค้านหัวใจของหมอนะฉันขอค้านนะคะ เพราะฉันคือจิ้งจอกนักว่าความ
คุณเจ้าบ้าน
เชิญทางนี้จ้าเชิญทางนี้ เชิญทางนี้จ้า
โอ้โหเหมือนกัน
ไว้คราวหน้ามาใช้บริการใหม่นะเจ้า
เหมือนกันเปียบเลยเหมือนเกินไปแล้ว
ฉันคือนายหญิงแห่งออนเซ็นเรียวคังหอของมีคม
ดับเบิลแกงเกอร์เหรอ
จริงๆเลยไอ้เจ้าหมาห่วยนั่น
โดนคุณเจ้าบ้านกับนายหญิงดึงความสนใจก็เลยคลาดสายตาจากพวกชุดดำเลย แต่ว่าสองคนนั้นน่ะเหมือนกันจริงๆนั่นแหละ เดี๋ยวไอ้เพลงนี่มัน เฮ้ย โอ้โหเจอเรื่องยุ่งอีกแล้วสิตู อย่าไปยุ่งด้วยจะดีกว่ามั้งยาย ชา อีกละ
เห็นแล้วสินะ เห็นเข้าอีกแล้วสินะ
ไม่ได้อยากดูสักหน่อยจะทำอะไรช่วยดูรอบตัวหน่อยเฮ้ยเจ๊
แย่ละสิเพราะความรู้สึกที่มีต่อคุณหนูมันพรั่งพรูร่างกายมันก็เลยต้องเต้นเองโดยที่ไม่อาจหยุดยั้งได้
ยังหน่อยเหอะไอ้เรื่องนั้นน่ะ
แต่ก็เห็นเข้าแล้วนี่นะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยเจอนี่นะอะไรแบบนี้นะ
เคกะเระซัปเปอร์ ลงนรกไปซะเถอะเจ้าผู้รู้เห็น
ว้าวอีกแล้วเหรอเนี่ย
ฝีมือไม่เบาเหมือนกันนี่นะ
เฮ้ย ไม่ได้โดนยายเอสนมแบนเอากรรไกรไล่สับทุกวี่ทุกวันอยู่ฝ่ายเดียวหรอกนะ เฮ้ย
แต่ว่า
เฮ้ยเสร็จกัน
เสร็จฉันละ
นัตสึโนะ
ครั้งเดียวยังพอว่าแต่มีครั้งที่สองมึงอาจลงมือกับหมาของคนอื่นเขาได้นะ
รับไม้กวาดของฉันได้งั้นเหรอ
แล้วก็นะ
เข้าใจแล้วครับรู้ตัวดีครับเดี๋ยวจะยอมให้ลงโทษแต่โดยดีเลยแต่ตอนนี้ช่วยทำอะไรกับเจมเมดอันธพาลนาทีเถอะ
งั้นก็ย่อมได้ร้อยสนามรบพันสมรภูมิ และหมื่นขุมนรกที่ฉันเคยผ่านมา ถ้าเทียบกับคืนวันที่พบประสบการณ์เหล่านั้นทุกสิ่งที่ฉันพบในตอนนี้มันแค่สิ่งกีดขวาง เพราะฉะนั้นฉันจะฟาดฟันและเก็บกวาดให้มันจบๆไปนั่นแหละวิธีแห่งสาวใช้ของฉัน S Number ประจำหน่วยย่อยที่ 13 แห่งบริษัทจัดหา Shadow Servant โมริเบะซาจิแม้จะมีประวัติที่ไม่อาจเลี่ยงคำว่าอดีตได้แต่ก็ใช่ว่าจะสูญเสียพลังหรอกนะ เพียงแต่ตอนนี้จะขอสู้เพื่อคุณหนูเท่านั้น ยืนยันเป้าหมาย เริ่มทำการเก็บกวาด
Natsuno Kirihime ลุยแล้วนะ
ยืนยันเป้าหมาย เริ่มทำการเก็บกวาด
Natsuno Kirihime ลุยแล้วนะ
ฮะ อะไรเนี่ย
เพลงนี้มัน
เฮ้ยจริงๆเลย
อาคิยามะชิโนบุวันนี้เรามาดูกันให้รู้ดำรู้แดงเลยดีกว่า
อาคิยามะชิโนบุเหรอ เธอเนี่ยนะ
สามนักเขียน bestseller ผู้ยิ่งใหญ่อะไรกันที่หนังสือของพวกเธอมาวางเรียงกันกับหนังสือของฉันน่ะมันหยามกันชัดๆนะหนังสือของอาคิยามะชิโนบุกับฮิเมฮงิโมมิจินะฉันไปกว้านซื้อมาหมดแล้วอยากรู้ไว้ซะด้วย
แต่จริงคงต้องบอกว่าขอบคุณนะคะที่อุดหนุนสินะเนี่ย
และด้วยเหตุผลนั่นแหละดูให้ดีนะ
นั่นมันอะไรกันอะ
มีของดีแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
Shining Open
Yes เชเชชันมาชิกล่าวไว้ OS Shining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  Shining
อ่ะเฮ้ยอะไรฟะเนี่ย
หอคอย9ชั้นงั้นเหรอไม่จริงนะ
ใช่ วิธีดวลคือศึกดวลปากกาหอคอย9ชั้น มาเคลียร์กันให้รู้เรื่องใน9เนื้อเรื่องนี่แหละ
ศึกดวลปากกาหอคอย9ชั้น9เนื้อเรื่องก็คือ การดวลปากกาด้วยเรื่องสั้น9เรื่องและมอบให้กรรมการทั้ง9คนเป็นผู้ตัดสินนั่นเอง ถือเป็นวิธีดวลซึ่งขึ้นชื่อว่ายากที่สุด ในบรรดาวิธีดวลทั้งหมดนั่นเอง
แน่นอนว่าฉันเตรียมกรรมการไว้แล้ว
อะไรกันเนี่ยนี่มันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเหรอกรรมการใช่คนหน้าหรือเปล่านะ
ไม่นึกเลยว่าจะมาท้าสู้ด้วยวิธีดวลในตำนานแบบเนี้ย
เฮ้ยรู้จักด้วยเหรอไอ้ก้าวเนื้อเรื่องนี่มันยังไงกันนะ
อ้าวเข้ามาสิอย่าดำปีระหว่างเธอกับฉันใครกันแน่ที่เป็นนักเขียนผู้เจิดจรัสที่สุดบนโลกใบนี้จะทำให้ซาบซึ้งถึงทรวงเอง
ฮะ
ปกป้องท่านมาคิชิเร็วเข้า
ท่านมาคิชิคิชิคิชิ เรารักท่านนะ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 
พวกนาย
แทบจะทนฟังไม่ได้เลยล่ะ
อะไรแล้วบังอาจทำร้ายผู้ช่วยดำของฉันได้นะ
นักเขียนผู้เป็นเลิศบนผืนพิภพนี้นั่นก็คือคุณหนูของฉัน อาจารย์ฮิเมฮางิโมมิจิต่างหาก
ฮะฮิเมฮางิ
ถ้างั้นก็
คุณหนูของยายสาวใช้นั่นก็คือฮิเมฮางิโมมิจิเหรอ สามนักเขียน bestseller วัยรุ่นที่เป็นตัวแทนของวงการวรรณกรรม อาคิยามะชิโนบุ อาคิสุกิมาคิชิฮิเมฮางิโมมิจิ ทั้งสามคนมาอยู่พร้อมหน้ากันแบบนี้ถึงฮิเมฮางิโมมิจิจะเป็นผู้เกี่ยวข้องที่ไม่ใช่เจ้าตัวก็เถอะ
เธอเป็นคนของฮิเมฮามิโมมิจิเองเหรองั้นก็พอดีเลยสิ ไปเรียกยายนั่นออกมาหน่อยเป็นไงล่ะฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้ทั้งคู่เลย
คิดจะท้าดวลกับคุณหนูอย่างนั้นเหรอ อย่างเธอเนี่ยนะ
น่าสนุกดีนี่
พวกเธอสองคนจะสยบให้กับความเจิดจรัสของฉันแต่โดยดีเถอะ ฉันจะจัดการเก็บเธอก่อนเลยแล้วกันนะยายดำปี
น้ำหน้าอย่างเธอจะมีปัญญาเหรอยายขาววอก
จงจมดิ่งไปพร้อมความเจิดจรัสของฉันซะเถอะ
ฉันจะดับเธอไปพร้อมๆกับความเจิดจรัสนั่นแหละ
สุดยอดแรงกดดันอะไรจะขนาดนี้ นี่น่ะเหรอจิตคุกคามของนักเขียน bestseller การต่อสู้ระหว่างนักเขียนกับนักเขียนการปะทะแบบอักษรต่ออักษรและวิญญาณต่อวิญญาณกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว
งั้นก็เอาเลยนะ Ready
พอเท่านั้นแหละ
ฮะปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะไดมอนด์กำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มแท้ๆเชียว
สัญญาไว้แล้วนี่ว่าจะไปให้ทันเวลาเริ่มงาน
แต่ว่าตัวฉันที่ต้องโดนตัดบททั้งที่กำลังสนุกแบบนี้ก็ยังเจอจรัสอยู่นะ
อ้าว เฮ้ยซะงั้น เอ๊ะ ไม่ดูแล้วเหรอ จบแล้วเหรอจบแค่นี้น่ะเหรอโกหกใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย ว่าแต่จะเอะใจตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะเธอน่ะกลัวหมาใช่ไหม
เอาล่ะ รีบไปซื้อของให้เสร็จแล้วรีบกลับดีกว่า คุณหนูรอฉันอยู่
เธอก็ด้วยเหรอเฮ้ย ฮิเมฮังงิโมมิจิล่ะเขาไม่มาเหรอ
อ้าวพวกเราเองก็กลับกันเถอะนะ
นาซึโนะก็ด้วยเหรอเนี่ยแล้วการดวลล่ะศึกดวลปากกาล่ะเคาะกะลาให้หมาดีใจสักขนาดนี้แล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่เวลามาทำแบบนั้นซะหน่อยจริงมะ
เฮ้ยจะว่าไปมันก็ใช่อยู่หรอก แต่มาทำให้คนอ่านเขาอยากรู้อยากเห็นแล้วมาตัดจบกันดื้อๆแบบนี้น่ะในฐานะที่พวกเธอเป็นนักเขียนเป็นมนุษย์น่ะ
ใช่งี้
ไม่ว่าอยู่หรือตายสรรพสิ่งล้วนเท่าเทียม ทุกสิ่งล้วนไร้ความหมาย
จริงๆเลยนะ นายล่ะสงบจิตสงบใจได้หรือยัง
ขออภัยจากใจเพราะได้ยินคำว่าสามนักเขียน bestseller วัยรุ่นก็เลยเผลอสติแตกจนควบคุมตัวเองเอาไว้ไม่อยู่ ว่าแต่มาโดกะล่ะ
ออกไปซื้อของข้างนอกน่ะแล้วเอาไงต่อดีอะ
ในฐานะพี่ชายจะให้ทำร้ายน้องสาวคงจะไม่ได้หรอกนะ
งั้นคงจะต้องยอมกินสินะแกงกะหรี่น่ะ
แต่สีเงี้ยฟ้าเลยเนี่ยนะไอ้ฟ้าสนิทเลย
ยินดีต้อนรับค่ะอ้าว ฮามิ
ฮะ
ค่ะ Kazuhito
โอ้ฮามิสปุ
เธอสินะน้องหมาที่มาซื้อหนังสือนะ ดีใจที่ได้เจอนะ
วันนี้มีอะไรเหรอ
คือว่านะที่จริงแล้วมีเรื่องอยากคุยกับซากุระนะ
เรื่องคุยเหรอเรื่องอะไรล่ะ
คือฉันเนี่ยนะคือ ฉันน่ะจะเป็นนักเขียนล่ะ
อ๋อ
เอ๊ะ
เอ้าเอ๊ะพูดอะไรผิดไปหรือเปล่านะ เอ๊ะมันก็ถูกแล้วนี่ก็ก่อนจะเขียนเราคิดดีแล้วนี่นะ พูดไม่ผิดหรอก
คือว่าฮามิก็เป็นนักเขียนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เองนี่
ไม่ใช่นะก็จริงอยู่ที่เพิ่งเปิดตัวซึ่งก็คงเป็นนักเขียนแล้วล่ะแต่ว่าฉันอยากจะนับหนึ่งในฐานะนักเขียนอีกสักครั้งหนึ่งนะ คือว่า
ขอโทษนะฮามิฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนั่นแหละ
สู้เขาสิฮามิ
ตายดีกว่า
เดี๋ยวสิเฮ้ย
ตายไม่ได้นะ
แต่ว่าสื่อให้ซากุระเข้าใจไม่ได้เนี่ยเพราะจะสื่อสารได้ไม่ดีพอ เพราะงั้นนะถ้าเป็นแบบนี้ฉันคงต้องไปตายแล้วทิ้งจดหมายไว้ให้แล้วล่ะ
คิดถึงเรื่องมีชีวิตเถอะนะ
มีเรื่องที่ตัดสินใจไว้แล้วสินะเรื่องที่มันสำคัญจริงๆสำหรับตัวเธอนั่นน่ะ
ค่ะ
งั้นเหรอ เรื่องสำคัญน่ะตัดสินใจแล้วเหรอ อย่างนั้นเหรอ
คุณนัสโนะมาอยู่ที่นี่เอง
มาโดกะจัง
ไงโดนเจอจนได้
คุณซากุระคุณฮามิเรื่องสอบไปได้สวยเลยล่ะค่ะใบไม้ผลินี้ก็เป็นเด็กปีหนึ่งของฮิงาชิคาวะแล้วขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะรุ่นพี่
รุ่นพี่เหรอแล้วกันคนอย่างฉันเนี่ยนะ
ถ้าอย่างนั้นใบไม้ผลินี้ก็อยู่คนเดียวที่โตเกียวเหรอ
ไม่หรอกค่ะหนูคงอยู่หอนะคะเพราะมันเป็นเงื่อนไขนะ
เงื่อนไข
ฮะ
เพราะพี่คาซุเจอเรื่องแบบนั้นเข้า เลยโดนคัดค้านเรื่องมาอยู่ที่โตเกียวนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านว่ามาแบบนั้น แต่ถึงอย่างนั้น หนูก็ยังอยากมาอยู่ดี
ฮะ
มาโดกะจัง
ไม่ใช่หรอกนะคะไม่ใช่ว่าหนูจะยึดติดกับเรื่องพี่อะไรขนาดนั้นหรอกนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะลืมได้หรอกค่ะ ว่ากันตามจริงหนูเองก็ลังเลเหมือนกันแต่ว่าคิดจะเข้ามปลายฮิงาชิคาวะตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะ แล้วอีกอย่าง
อีกอย่างเหรอ
จะฝืนทำใจลืมพี่คาซุแล้วแกล้งทำเป็นไม่รู้สึกอะไรคงไม่จำเป็นหรอกค่ะ เพราะงั้นน่ะในที่ที่พี่คาซุที่รักเคยอยู่หนูเลยอยากใช้ชีวิตในส่วนของพี่คาซุด้วยค่ะ
ฉันจะคอยเชียร์นะไม่ว่าจะเรื่องของฮามิหรือว่าเรื่องของมาโดกะจัง ฉันจะเป็นกำลังใจให้
ซากุระ
ค่ะรุ่นพี่
งั้นเหรอ
อะไรล่ะ
ทุกคนกำลังเดินไปข้างหน้าสินะ เติบโตขึ้นแล้วจริงๆนั่นแหละ
แล้วแกงกะหรี่แล้วเอาไง
ยักนั่นสินะพี่ชายที่ไม่ยินดีกับการเติบโตของน้องสาวน่ะบนโลกนี้มันไม่มีหรอกนะ จะขอทานด้วยความยินดีเลย
งั้นก็กลับกันดีกว่านะแต่จะว่าไปแล้วคงยังไม่ลืมใช่ไหมเอ่ย เวลาลงทัน
อย่างน้อยก็ให้พ้นหูพ้นตามมาโดกะเถอะนะได้โปรด
อ้าวพี่คาซุเสร็จแล้วล่ะ
สีรุ้งเรนโบว์เหรอไม่ใช่แค่สีฟ้าเหรอแถมเลวร้ายกว่าเมื่อกี้อีกอะ กระโดดด้วยเมื่อกี้นี้มีอะไรในแกงกะหรี่กระโดดด้วยนะขยับด้วยนะใส่อะไรลงไปอะนี่อะไรอะไรนะ
ฉันต้องรีบทำงานปิดเล่มน่ะเดี๋ยวไว้ทานทีหลังนะ
ค่ะ
ฮะเดี๋ยวเด่นนะสุโนะหนีเลยเหรอ
อ้าวพี่คาซุ
โอ้โห
อ้าว อ้าวอ้าว
ในฐานะพี่ชายในฐานะพี่ชายในฐานะพี่ชาย เอง และในวันนั้น ผมก็ได้เห็นภาพหลอนก่อนตายเป็นครั้งที่สองในชีวิตนี้
ソーダポップなため息、胸の奥が騒がしいね。私恋してる。ベビーキスな唇、ずっと前から準備中。早く大好きって言いたくて、これは自分史上一番のスクープだよ。君と会って私今最高に輝いてるんだ。レモネードスキャンダル、特別な恋は慎重にしたいのに心隠しきれない。レモネードスキャンダル、思いだけじゃないでしょ。ねえそれからまだ二人も知らないし、忘れられない秘密の始まりかも。
กลับมาแล้วจ้า
กลับมาแล้วเหรอคะคุณ Harumi
วิธีเรียกนั่นมันอะไรเป็นอะไรไปคุณนัชโนะ
วันนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะคะ
อยู่ๆพูดอะไรกินอะไรผิดสำแดงเข้าไปหรือเปล่า
นี่คุณ Harumi จะอาบน้ำก่อนทานข้าวก่อนหรือว่าจะทานฉันก่อนดีเลยคะ
คุณนัสนะ